สุโข ปุญฺญัสสะ อุจฺจโย การสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ บรรยายโดยสุวีโลภิกขุ ขอความผาสุขสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันพุธขึ้นสิบห้าค่ำเป็นเดือนแปดปีขาน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาไม่ใช่วันสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า แต่เป็นวันสำคัญเกี่ยวกับพระสงฆ์ ในอดีตสมัยครั้งพุทธกาล เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงดำรงพระชนม์อยู่ ประเทศอินเดียมีมากมายหลายลัทธิหลายคณาจารย์ ที่ตั้งตนเป็นศาสดาสั่งสอนศิษย์ ด้วยวิธีการต่างๆตามลัทธิของตน เช่นลัทธิของชฎิลสามพี่น้องอุรุเวลกัสสปะ พญากัสสปะและนทีกัสสปะ ภายหลังได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ได้บรรลุอรหันต์ อุรุเวลกัสสปะได้รับการยกย่อง จากพระบรมศาสดา ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางมีบริวารมาก ส่วนลัทธิของสัญชัยปริพาชก มีอุปติสสะและโคริตะปริพาชก เป็นศิษย์เอกเป็นสาวกคนสำคัญ ภายหลังได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ได้บรรลุอรหันต์ อุปติสสะได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางมีปัญญามากคือพระสารีบุตร ส่วนโกริตะ ได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางมีฤทธิ์มาก คือพระโมคคัลลานะ และได้รับการแต่งตั้งจากพระบรมศาสดา ให้เป็นอัครสาวกฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาประจำพระองค์ อีกทั้งลัทธิของพราหมณ์ภาวลี มีปิงคิยมานพและโมคคลาชมานพ พร้อมด้วยมานพอีกสิบสี่คน ภายหลังได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ได้บรรลุอรหันต์ พระโมคคัลลาชได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางครองจีวรสีเศร้าหมอง และลัทธิอื่นๆอีก เช่นลัทธิของพวกเดรัจฉี ลัทธิของอลาลดาบสและลัทธิของอุตกาดาบส ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยได้ไปศึกษาก่อนตรัสรู้ แต่เห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์จึงหลีกไป ทุกๆสำนักทุกลัทธิ เมื่อถึงฤดูกาลทำนาหน้าฝน ก็หยุดการเที่ยวโคจรไปในที่อื่น แต่พระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ยังไม่หยุดการเที่ยวโคจรไปในที่อื่น เหยียบข้าวกล้าชาวนาเสียหาย จึงมีผู้มากราบทูล ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ตั้งแต่บัดนั้นพระองค์ จึงได้ทรงบัญญัติวินัยการเข้าพรรษา มาจนถึงปัจจุบันให้พระสงฆ์สาวกอยู่จำพรรษาหนึ่งไตรมาสสามเดือน ในอาวาสนั้นนับจากวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ด ห้ามไม่ให้ไปพักแรม ข้ามคืนที่อื่น ยกเว้นมีเหตุอันควร เช่นไปดับอธิกรณ์ญาติเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต และจะได้อานิสงส์พรรษา สามารถที่จะครองหรือกรานกฐินได้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้ อานิสงส์กฐินนั้นมีอยู่ห้าอย่าง คือหนึ่งเที่ยวไปไหนไม่ต้องบอกลา ไม่เป็นอาบัติมีอานิสงส์กฐินคุ้มครองอยู่ สองเที่ยวจาริกไปไม่ต้องเอาผ้าไตรไปคบสำรับ ไม่เป็นอาบัติมีอานิสงส์กฐินคุ้มครองอยู่ สามฉันโภชนะตลัมตลาได้ไม่เป็นอาบัติ มีอานิสงส์กฐินคุ้มครองอยู่ สี่เก็บผ้าอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนาไม่เป็นอาบัติมีอานิสงส์กฐินคุ้มครองอยู่ ห้าผ้าเกิดขึ้นในที่นั้นเป็นของได้แก่พวกเธอ ข้อนี้คงจะหมายเจาะจงเอาเฉพาะผ้ากฐินเท่านั้นเพราะพระรูปที่จะครองหรือกรานกฐินได้ จะต้องอยู่จำพรรษาพ้นไตรมาสสามเดือนในอาวาสนั้นพรรษาไม่ขาด ได้อานิสงส์พรรษา จึงจะครองหรือกรานกฐิน ได้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้ แต่ถ้าพระรูปที่จะครองหรือกรานกฐินนั้นพรรษาขาด ไม่ได้อานิสงส์พรรษา จะรู้หรือไม่รู้ว่าพรรษาขาดก็ตาม แต่ถ้ายังครองหรือกรานกฐิน ที่ทอดถวายในวันนั้น กฐินก็จะไม่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้ จะเป็นกฐินดอกกฐินเสีย และกฐินก็จะกรานไม่ขึ้น อีกทั้งพระที่อยู่จำพรรษาในอาวาสนั้นทุกๆรูปก็จะไม่ได้อานิสงส์กฐินเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นวัดก่อมีพระจำพรรษาสามรูป มีกฐินมาทอดถวาย ไม่มีพระครบสงฆ์ ไปนิมนต์พระวัดขอมาร่วม นั้นคือมีพระครบสงฆ์ แต่พระวัดขอก็จะไม่ได้อานิสงส์ของกฐินนั้น เพราะไม่ได้จำพรรษาอยู่ในอาวาสนั้น แต่อนุโมทนากฐินร่วมได้ หรือวัดขอมีพระจำพรรษาสี่รูป มีกฐินมาทอดถวาย ไม่มีพระครบสงฆ์ ไปนิมนต์พระวัดกอมาร่วม นั่นคือมีพระครบสงฆ์ แต่พระวัดกอก็จะไม่ได้อานิสงส์ของกฐินนั่นเช่นเดียวกัน เพราะไม่ได้จำพรรษาอยู่ในอาวาสนั้น แต่อนุโมทนากฐินร่วมได้ อานิสงส์พรรษา จะได้นับจากวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองอานิสงส์กฐินจะได้ นับจากวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองไปถึงวันเพ็ญเดือนสี่ หนึ่งปีมีสิบสองเดือนสามฤดูฤดูฝนนับจากวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ฤดูหนาวนับจากวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองไปถึงวันเพ็ญเดือนสี่ ฤดูร้อนนับจากวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ไปถึงวันเพ็ญเดือนแปด หนึ่งปีสิบสองเดือน สามฤดูสามร้อยหกสิบห้าวัน บัดนี้วันเข้าพรรษา ก็ได้หมุนเวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่ง การเข้าพรรษาเป็นกิจของพระสงฆ์ ที่จะต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้ ให้พระสงฆ์สาวกอยู่จำพรรษา ในเขตอาวาสนั้นหนึ่งไตรมาสสามเดือน จนรุ่งอรุณของวันใหม่ จึงออกนอกเขตอาวาสนั้นได้พรรษาไม่ขาด ด้วยอานิสงส์พรรษา การเข้าพรรษาเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่มหาศาล เพราะได้อานิสงส์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฆราวาสและบุญตักบาตรเทโว ก็เป็นบุญอันสืบเนื่องมาจากการเข้าพรรษาเช่นเดียวกัน นับจากวันเข้าพรรษา พระภิกษุสามเณรทั้งเก่าและใหม่ ต่างก็มีความขยันหมั่นเพียร ท่องมนต์สาธยายไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น ศึกษาพระธรรมวินัย ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรทางจิตเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิเดินจงกรม เพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิตั้งมั่นในอารมณ์ปัจจุบัน ได้เกิดปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในรูปนามขันธ์ห้าอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ความจริงอันประเสริฐของพระอริยเจ้า ได้เข้าสู่พระนิพพานบรมสุขอันเป็นที่สิ้นสุดหนทางแห่งทุกข์ ไม่ต้องเวียนว่ายเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในวัฏสงสารนี้อีกต่อไป ในชาติใดชาติหนึ่ง นี้เป็นกุศลผลบุญคุณงามความดี ที่ได้อันสืบเนื่องมาจากการเข้าพรรษา ส่วนอุบาสกอุบาสิกาผู้สูงอายุสูงวัย เมื่อถึงวันเข้าพรรษา ต่างก็มีจิตมุ่งมั่นขวนขวาย ในกุศลผลบุญคุณงามความดี ศีลทานภาวนา ได้เสียสละเคหสถานบ้านเรือน ออกมานุ่งขาวห่มขาวสมาทานอุโบสถศีล ในวันแปดค่ำสิบห้าค่ำทั้งขึ้นทั้งแรมวันหนึ่งคืนหนึ่ง อยู่ปฏิบัติรักษาตลอดไตรมาสสามเดือน ได้ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น ฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิเดินจงกรม เพื่อกำจัดขัดเกลากิเลสอาสวะ ที่มีอยู่ในจิตใจให้หมดสิ้นไป หรือเพื่อให้เบาบางลง นี้เป็นกุศลผลบุญคุณงามความดี ที่ได้อันสืบเนื่องมาจากการเข้าพรรษา อีกทั้งทายกทายิกาชาวบ้านทั้งหลาย ก่อนถึงวันเข้าพรรษา บางคนบางท่านไปทำงานอยู่ต่างประเทศ บางคนบางท่านไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด พอถึงวันเข้าพรรษาก็กลับมาที่บ้าน ทำบุญเข้าพรรษา ด้วยจิตเลื่อมใสใจศรัทธาเจตนาอันบริสุทธิ์ แน่วแน่มั่นคง ในกุศลผลทานตื่นดึกลุกเช้าหุงข้าวหุงปลาใส่บาตรประจำทุกวันไม่ขาด ตลอดไตรมาสสามเดือน เพื่อกำจัดความตนีมัจจริยะ ที่มีอยู่ในใจให้หมดสิ้นไป หรือเพื่อให้เบาบางลง นี้เป็นกุศลผลบุญคุณงามความดี ที่ได้อันสืบเนื่องมาจากการเข้าพรรษา อีกทั้งนักดื่มนักการพนัน พอถึงวันเข้าพรรษาบางคนบางท่าน หยุดดื่มหยุดเล่นการพนันไปตลอดจนถึงวันออกพรรษา บางคนบางท่านหยุดดื่มหยุดเล่นการพนัน ไปตลอดชีวิต ยิ่งไปกว่านั้นบางคนบางท่าน หยุดดื่มหยุดเล่นการพนันไปตลอดชีวิต ได้เสียสละเคหสถานบ้านเรือน การงานทุกอย่าง ออกมานุ่งขาวห่มขาวสมาทานอุโบสถศีลในวันแปดค่ำสิบห้าค่ำ ทั้งขึ้นทั้งแรมวันหนึ่งคืนหนึ่ง อยู่ปฏิบัติรักษาตลอดไตรมาสสามเดือน ได้ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นฟังเทศน์ฟังธรรม นั่งสมาธิเดินจงกรมบำเพ็ญเพียรทางจิต เจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเพื่อกำจัดความโลภความโกรธความหลงที่มีอยู่ในจิตใจให้หมดสิ้นไป หรือเพื่อให้เบาบางลง นี้เป็นกุศลผลบุญคุณงามความดี ที่ได้อันสืบเนื่องมาจากการเข้าพรรษา ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย พระพุทธศาสนา ของเราจะเจริญรุ่งเรืองไปในอนาคตการภายภาคหน้า หรือจะหมดสิ้นไปจากโลกนี้ นั้นอยู่ที่พวกเราพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเรามีการทำบุญให้ทาน รักษาศีลปฏิบัติธรรม บำเพ็ญเพียรทางจิตเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเหมือนเช่นอย่างวันนี้ อย่าว่าแต่ห้าพันปีเลย แม้ห้าหมื่นปีหรือห้าแสนปี พระพุทธศาสนาก็คงอยู่ ไม่หมดสิ้นไปจากโลกนี้แน่นอน แต่ถ้าไม่มีผู้ใดทำบุญ ให้ทาน รักษาศีลปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรตั้งจิต เจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิเดินจงกรม อย่าว่าแต่ห้าพันปีเลยแม้ห้าร้อยปีห้าปี ห้าเดือนหรือห้าวัน พระพุทธศาสนาก็ไม่คงเหลืออยู่ จะต้องหมดไปจากโลกนี้แน่นอนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง มาถึงพวกเราในปัจจุบันทุกวันนี้ก็เพราะพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเรา ได้จรรโลงรักษาเอาไว้ ด้วยการทำบุญให้ทานรักษาศีล ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรทางจิต เจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิเดินจงกรม ออกบวชเป็นพระภิกษุสามเณรศึกษาพระธรรมวินัย ได้รู้ได้เข้าใจ แล้วนำมาเผยแพร่สั่งสอนผู้อื่นให้รู้ตาม ทั้งดีและชั่ว บุญหรือบาป กุศลกรรมหรืออกุศลกรรม ประโยชน์หรือมิใช่ประโยชน์ เพราะเราจะได้ดีมีสุข เจริญรุ่งเรืองในชีวิตจิตใจ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ยศถาบรรดาศักดิ์ มีคนยกย่องสรรเสริญ เคารพนับถือ มีพวกพ้องบริวารมาก นั้นก็เพราะ กุศลผลบุญคุณงามความดี ดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเกียรติบทไว้ณเบื้องต้นว่า สุขโข ปุญญัสสะ อุจจโย ซึ่งแปลเป็นใจความว่า การสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ เพราะสัตว์โลกทุกๆชีวิต ทุกตัวทุกตนบุคคลเราเขา ทุกรูปทุกนามทุกกายทุกจิต ทั้งมนุษย์เทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์เปรตอสุรกายสัตว์นรกและสัตว์เดรัจฉาน ต่างก็ปรารถนาบุญ เพราะบุญเป็นชื่อของความสุข บาปเป็นชื่อของความทุกข์เดือดร้อน หากบุญนำพาให้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะได้มนุษย์สมบัติ มีอวัยวะอาการสามสิบสองครบถ้วน มีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา สวยสดงดงาม ผิวพรรณผุดผ่อง กิริยามารยาทเรียบร้อย พูดจาอ่อนโยนอ่อนหวาน มีสัมมาคารวะต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์ มีคนยกย่องสรรเสริญเคารพนับถือ มีพวกพ้องบริวารมาก ไปเกิดบนสวรรค์ก็จะได้สวรรค์สมบัติ ถ้ากุศลเต็มเปี่ยม ก็จะได้บรรลุอรหันต์ กำจัดกิเลสอาสวะและเบญจขันธ์ได้โดยสิ้นเชิง สิ้นบุญสิ้นบาปละสังโยชน์สิบได้ขาด เข้าสู่พระนิพพานบรมสุข อันเป็นที่สิ้นสุดหนทางแห่งทุกข์ ไม่ต้องเวียนว่ายเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในวัฏสงสารนี้อีกต่อไป จึงอยากจะบอกท่านท่านทั้งหลายว่า ในฐานะที่เราได้เกิดมา มีชีวิตมีลมหายใจ ได้ร่างกายเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาเป็นพุทธบริษัท เพื่อเชื่อฟังโอวาทปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จงขยันหมั่นเพียรทำบุญให้ทาน รักษาศีลปฏิบัติธรรม เจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิเดินจงกรมเอาไว้เถิด ก่อนชีวิตจะล่วงลับดับขันไปจากโลกนี้ เพราะไม่มีผู้ใด ที่จะทำให้เราได้ และไม่มีสัตว์ประเภทใด ที่จะทำบุญให้ทานรักษาศีล ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรทางจิต เจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิเดินจงกรม ได้เหมือนเช่นกับมนุษย์ เราจะต้องทำเองได้เอง เพราะเป็นกุศลผลบุญคุณงามความดี ที่อยู่ในจิตใจของเราทุกๆคน ไม่มีผู้ใดที่จะทำให้เราได้ และไม่มีผู้ใดที่จะลักขโมยฉกชิงวิ่งราวสะดมพ้นจี้หลอกลวงต้มตุ๋นเอาของเราไปได้ เพราะเป็นของเฉพาะตน เป็นกุศลผลบุญคุณงามความดี เป็นความสงบสุขความสบายใจ ยกตัวอย่างเหมือนกับเราหิวข้าวง่วงนอนเจ็บป่วยไข้ หิวข้าวเราก็ต้องกินเองจึงอิ่ม ไม่มีผู้ใดที่จะกินแทนเราได้ ง่วงนอนก็ต้องนอนเองจึงหายง่วง ไม่มีผู้ใดที่จะนอนแทนเราได้ เจ็บป่วยไข้ก็ต้องกินหยูกกินยารักษาพยาบาลเองจึงจะหายจากอาการเจ็บป่วยไข้ ไม่มีผู้ใดที่จะกินหยูกกินยา รักษาพยาบาลแทนเราได้อยากมีเงินก็ต้องทำงาน อยากได้ข้าวก็ต้องทำนา อยากเป็นเจ้าคนนายคนก็ต้องขยันหมั่นเพียรศึกษาเล่าเรียน อยากมีความสุขก็ต้องทำดี อยากเป็นเศรษฐีก็ต้องขยันหมั่นเพียร อยากให้มีคนรักยกย่องสรรเสริญเคารพนับถือก็ต้องเป็นคนดีมีจิตเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว อยากดีมีสุข ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าเราก็จะต้องทำบุญสร้างกุศลเอาไว้ตั้งแต่วันนี้ชาตินี้เถิด จงขยันหมั่นทำบุญไว้เถิด บุญให้เกิดความสงบสุขสดใส เพราะบุญคือความสุขกายสุขใจ ทรัพย์ภายในอริยทรัพย์คือบุญ ทุกๆวันหมั่นทำบุญตักบาตร อย่าประมาททำบุญไว้ไปเกื้อหนุน ชีวิตนี้น้อยนักจะขาดทุน บำเพ็ญบุญอยู่เป็นนิจ จิตสบาย ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย การแสดงมาก็สมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายที่สุดนี้ขออำนาจแห่งกุศลผลบุญคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมา ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ด้วยการให้ทานก็ดี ด้วยการรักษาศีลก็ดี ด้วยการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรทางจิต เจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน นั่งสมาธิเดินจงกรมก็ดี ขอจงมารวมเป็นตบะพลวะปัจจัย อำนวยผลดลบันดาล ให้ท่านทั้งหลายจงได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ และขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รู้แจ้งแทงตลอดในรูปนามขันธ์ห้าอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคความจริงอันประเสริฐของพระอริยเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้เข้าสู่พระนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้ด้วยกัน ทุกคนทุกตนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้